สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมในคืนนี้ คืนนี้ผมจะมาไล่ล่าฆ่าคนนั่นเองนะครับผม นี่เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ผมน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นแหละครับทุกคน ผมจะไปฆ่าคน ก็คือผมซื้อเครื่องตัดหญ้ามา 3,000 บาทนะ วันนี้เป็นคืนที่มืดมิดนะครับ วันนี้จะไปฆ่าคนนะครับ ก็คือเราจะไปแบบคนมันเป็นกระพริบยังไงไม่รู้นะครับ น่าจะเซิร์ฟบั๊กนะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็เราไม่ต้องถือปืนนะ เพราะว่าเราเป็นนักล่าวันนี้ คลิปวันนี้ผมเป็นนักล่านะครับทุกคนนะ ก็จะไปกันเลยนะ ค่อยๆเดินทางนะ ฮ่าฮ่า เมืองนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ครับ เหงาเนาะ เดินอยู่คนเดียวนะ วันนี้ว่าจะไปปล้นรถ ปล้นรถข้างหน้านะ เฮ้ย รถแต่งว่ะ เราอยู่นิ่งๆก่อน เราดูศัตรูก่อน มีศัตรูหรือเปล่า คืนนี้เป็นคืนที่แบบพระจันทร์เต็มดวงนะ ก็แบบ อุ้ย น่ากลัวจริงๆอะทุกคน ตอนนี้ผมเจอรถอยู่หนึ่งคัน เป็นรถแต่ง ผมว่าผมจะเอาเลื่อยเนี่ยแหละ ไปเอารถของมัน ค่อยๆย่องนะครับทุกคนเนาะ เพราะว่าคืนนี้มืดมิดจริงๆนะครับ ค่อยๆไป ได้รถแล้วก็ขับเลย ขับเลย ไป โอ้โห รถสวย เหมือนมีผียังไงไม่รู้อะเมืองเนี้ย อุ้ย เป็นเมืองร้างนะ ไม่ใช่เมืองร้างดิ โอ้โห โอ้โห เสียงรถโคตรเท่ เฮ้ย โอ้โห โจรชอบแล้วแบบนี้ไปแล้วจ้า เฮ้ย รถแรงจริงว่ะ เฮ้ย รถมันดริฟต์อ่ะ แสดงว่าเขาแต่งดริฟต์ปะเนี่ย เฮ้ยทุกคน ผมได้รถมาหนึ่งคันนะผม ได้รถมาหนึ่งคันแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปโยนทิ้งในน้ำเลยแล้วกันนะ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า ไปแล้วจ้าทุกคน นี่ผมทิ้งรถมันคาน้ำ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้หรอกไอ้น้อง จะมาเอารถเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เจอกันทุกคน เจอกันในคืนเดือนหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ตอนนี้ผมจะจมน้ำตายแล้วเนี่ย